ก็วันนี้นะคะ Oilsquare นะคะมีทีมเทคนิคนะคะจาก Chevron นะคะจะมานำเสนอสินค้านะคะ แล้วก็มอบเกร็ดความรู้ดีๆนะคะ ให้กับทางลูกค้า Oilsquare ทุกคนนะคะ
ในส่วนของเบนซิน เบนซินเองเราก็จะมี product สามเกรดเหมือนกันก็คือเกรดธรรมดาคือสังเคราะห์สังเคราะห์เริ่มจากตัวเกรดสังเคราะห์ก่อน ในส่วนของสังเคราะห์เองตัวท็อปของเบนซิน Chevron เองก็คือชื่อ Havoline ProDS Fully Synthetic ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยท็อปยังไง ตัวนี้เป็นตัวที่เราได้ approve ของ Benz บี เอ็ม มาตรฐาน เอ พี ไอ เอส พี แล้วก็ในส่วนของมาตรฐานที่ได้ออกมาอีก สอง ตัวคือตัวของ จี เอ็ม Lexus ทู ซึ่งของ จี เอ็ม Lexus ทู จะเป็นการทดสอบเรื่องของมาตรฐานโซ่ราวลิ้น ตอนนี้จะเห็นว่าเครื่องยนต์รุ่นใหม่จะไม่มีสายพาน timing ละคือเขาจะใช้โซ่ราวลิ้นอยู่ในห้องเครื่อง ซึ่งแกะยาก มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่เป็นสายพาน timing เราสามารถแกะออกมาด้านนอกได้ง่าย ตอนนี้มันอยู่ในห้องเครื่อง มันก็เลยต้องมีการทดสอบว่าน้ำมันเครื่องมันสามารถปกป้องโซ่ราวลิ้นได้ดีแค่ไหน และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้จะเป็นตัวเดียวที่ได้มาตรฐาน เอ ซี เอ ซี สาม ที่เอาไปใช้กับ Benz บี เอ็ม แล้วก็ Mazda ตัวนี้ก็คือเรา test ไปแล้วเปลี่ยนถ่ายที่ สองหมื่นโล ตัวนี้เป็นสูตรลด พี เอ็ม สองจุดห้า ลบมลพิษ มันก็จะทำให้ตัวมลพิษที่ปล่อยออกมาจากระบบไอเสียเนี่ยลดต่ำกว่ายี่ห้ออื่นในท้องตลาด ตัวนี้เหมาะกับเครื่องรถอะไร ก็คือรถเครื่องยนต์ที่เป็นระบบเทอร์โบชาร์จ ตอนนี้เห็นว่ารถเบนซินเริ่มมีระบบเทอร์โบเข้ามาเยอะขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กที่ใส่เทอร์โบเข้ามา หรือว่ารถเก๋งรุ่นใหม่ๆก็เริ่มมีเทอร์โบเข้ามา เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เครื่องยนต์มันถูกดีไซน์ให้มีขนาดลูกสูบเล็กลงเรื่อยๆ แต่ต้องการกำลังที่มันมากขึ้นหรือเหมือนเดิม อย่างเช่นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ให้ได้รอบจับเท่าเครื่อง สองพัน เขาก็ใส่เทอร์โบมา ซึ่งมาตรฐานตัวที่รองรับมาตรฐานเทอร์โบจะต้องเป็นมาตรฐาน เอ พี ไอ ตั้งแต่ เอส เอ็ม Plus ขึ้นมา ก็ เอส เอ็ม Plus เอส พี พวกนี้ก็คือจะใช้กับเครื่องเทอร์โบ ก็ถ้าเป็นมาตรฐานตัวก่อนหน้า เอส เอ็น ยังไม่แนะนำให้ใช้กับเครื่องเทอร์โบ สาเหตุเนื่องจากว่าเครื่องเทอร์โบเนี่ยมันจะมีตัวระบบระบบหนึ่งที่สำคัญมาก เราเรียกว่าตัวจังหวะในเรื่องของการชิงจุดระเบิด โดยปกติเครื่องยนต์จะมีจังหวะการทำงานอยู่ สี่ จังหวะด้วยกัน ก็คือจังหวะดูด จังหวะอัด ระเบิด คาย อันนี้คือที่เราเรียกว่าเครื่องยนต์สี่จังหวะ ก็คือดูดคือดูดอากาศเข้ามา อัดก็คืออัดอากาศให้เกิดการควบแน่น แล้วก็จังหวะระเบิดก็คือใช้หัวเทียนจุดระเบิด แล้วค่อยคายพลังงานออกมาให้เครื่องยนต์ทำงาน ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เทอร์โบมันจะมีจังหวะที่เราเรียกว่าจังหวะชิงจุดระเบิดก่อนอันนี้แหละครับเป็นจังหวะที่เกิดการทำงานผิดจังหวะ ก็คือแทนที่ว่าระหว่างจังหวะที่มันอัดมา มันแล้วก็มาค่อยจุดระเบิดจากหัวเทียน มันเกิดการระเบิดก่อน พอจังหวะนี้เกิดการระเบิดปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ทำให้เกิดต่อมาคือทำให้ลูกสูบเนี่ยแตกเกิดความเสียหาย ปกติแล้วมาตรฐานเนี่ยจะกำหนดก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน รอบในการทำงานหนึ่งจะต้องเกิดความผิดพลาดจากจังหวะนี้แปดครั้ง ไม่เกิน แปด ครั้ง แต่ในของ Caltex เองเราก็มีการทดสอบมาว่าเราสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพดีกว่านั้น